มาทานแหนมเนืองกันจ้ะทุกคน ว้าวว้าวว้าวน่าทานไหมคะ ดูสิคะ วันนี้ผักเน้นๆเลยนะคะเนี่ย เราซื้อแดงแหนมเนืองมานะคะ นี่เปิดกล่องออกมาข้างในก็จะมีหมูนะคะ มีน้ำจิ้มนะคะ มีผักเครื่องเคียงต่างๆนะคะ เราก็ไปล้างผักมาเลยจ้า แล้วก็มาหั่นนะคะ แตงกวา มะม่วงนะคะ เปรี้ยวกำลังดีนะคะ ไม่เปรี้ยวมาก กล้วยนะคะ กล้วยดิบ กระเทียมค่ะ หั่นไปเลยนะคะ แล้วก็พริกขี้หนูค่ะ ได้ออกมาแล้วนะคะ ผักที่เป็นเครื่องเคียงแหนมเนืองของเรา จากนั้นก็เป็นแผ่นแป้งนะคะ นี่เราไปแช่น้ำนะคะ จากนั้นก็มาทำน้ำจิ้มกันค่ะ ปรุงน้ำจิ้ม เทน้ำจิ้มลงไปในถ้วยนะคะ แล้วก็ใส่พริกนะคะ พริกป่นละเอียดเลยนะคะ แล้วก็เป็นถั่วลิสงนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน จากนั้นก็ไปล้างผักนะคะ นี่มีสลัดนะ มีผักแพรว แล้วก็มีสะระแหน่นะคะ นี่ ว้าว จากนั้นก็นำหมูนะคะ ที่เขาให้มานะคะ เราก็เอาไปย่างนะคะ ใส่น้ำมันที่กระทะนิดนึงนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยจ้า เป็นการอุ่นนะคะ แล้วก็หั่นหมูค่ะ เรียบร้อยเลย นี่เราก็ได้แหนมเนือง นี่ เครื่องเคียง พร้อมผักพร้อมน้ำจิ้มพร้อมแผ่นแป้งพร้อมจ้า คำแรกเลยนะคะ เราก็จะใส่ผักสลัดนะคะ โปะลงบนแป้ง แล้วจากนั้นก็ใส่เครื่องเคียงใส่หมู แล้วก็พริกค่ะ แล้วก็ราดน้ำจิ้มแซ่บๆไปเลยนะคะ นี่ จากนั้นก็เข้าไปเลยค่ะ อืม ว้าว อ่า จะไม่ใส่ผักก็ได้นะคะ นี่ กินแต่แผ่นแป้งก็ได้ แล้วก็สะระแหน่ตามเลยจ้า นี่ หรือจะกินแต่ผักก็ได้นะคะ มีหลายวิธีในการกินนะคะ หรือจะทำแบบนี้ก็ได้ค่ะ นำทุกอย่างลงไปเลยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันก็ทานไปเลยนะคะ แล้วก็เอาผักแกล้มนะคะ ก็อร่อยเหมือนกันเลยนะคะ อร่อยมากๆจ้า